ออกแล้วเหรอวะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเผาหนังเค็มพี่น้องเอ้ย หนังงัวหั่นแหละเนาะ หนังเค็ม หนังเค็ม สิแกงใส่ขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย เผาแล้วจะไปแกง ทุบแกงใส่ขี้เหล็กบัดนี้ ขี้ลงขี้เหล็กเฮาต้มไว้เรียบร้อยแล้วแหละ คือบ่ใส่ติ๊บน่ะ เป็นแนวใด นี่
กำลังตำยานางกับข้าวเบือพี่น้องเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สบายดียัง สวยๆ เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้กะ เฮากะมาแต่แหย่ไข่มดแดง กะสิมาเฮ็ดกินต่อเนาะ มันกะสิบ่แม่นเช้าแล้ว มันสวยเลย ผักขี้เหล็ก เฮาต้มไว้เรียบร้อย ตำใส่ ตำข้าวเบือกับยานางให้มันแหลกก่อนเนาะ ตำให้มันละเอียดได้พี่น้องเอ้ย เฮานะ เฮาบ่แกงเป็นใบได้ เฮาบ่มักเนาะ มันแล้วแต่เป็นบางคน บางคนก็จะแกงแบบเป็นใบ คือพี่น้องทางฝั่งไทยนะ เพิ่นสิแกงแบบเป็นใบเลย เฮาบ่มัก มักตำ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเนาะ กดไลค์กดแชร์ออกไปพี่น้องเอ้ย
จักส่ำใด
เฮ็ดตากแดด ไคแต่มันลมแหน่จักหน่อยเนาะ แกงขี้เหล็ก แกงผักขี้เหล็กที่สมบูรณ์แบบพี่น้องเอ้ย ครบเครื่องเนาะ ครบเครื่อง มีทั้งกระดูกวัว หนังเค็ม ไข่มดแดง โอ้ย ครบเครื่องพี่น้องเอ้ย สามารถสิแซ่บสินัว อันนี้หัวต้นหอมเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าหัวผักบั่วแหละเนาะ ผักบั่วแหละ กำลังผดตอนนี้ แซ่บนัวทั่วถึง ผู้ใดเคยกินบ่พี่น้อง ใส่หนังเค็มลงไป หนังเค็มเฮาก็บ่ใส่หลายดอก เฮาใส่สี่เส้น โอ้ย ลมแฮงปานมันสิบ่ตกไปเบิดบ่เนาะ หนังเค็มข่อย
ตกก็ใส่
ไข่มดแดงไว้ใส่นำหลังบ่ บัดสิปรุงจั่งใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไข่มดแดงมันสุก
ง่าย ของบ่มีเลือด กินดิบก็ยังกินเด้
จากที่สิได้กินข้าวเช้าก็สิเป็นข้าวสวยแหละพี่น้องเอ้ย จนสิ 11 โมงแล้วนี่ยังบ่ได้กินข้าวเช้า สิเป็นข้าวสวยแหละ ซ่านำเฮาไปหาอยู่หากินนั่นแหละพี่น้อง ไปแหย่ไข่มดแดงหั่นแหละ มาก็เสร็จสวยแหละเนาะ ของอยู่กันสองคนเนี่ย บ่มีผู้แต่งอยู่ครัวกินถ่าเนาะ บ่มีเด็กน้อยอีกแล้วก็กินยามใดก็ได้ดอก อดเอาผู้ใหญ่
ขี้เกียจ
โอ้ เสียงลมพี่น้องเอ้ย
นี่ยามใดก็เฮ็ดกินลูก อยู่กันสองคน
ใส่พีสังแน่เลย
เกลือแป้งนัว
เกลือแป้งนัวแหละ
ถ้าลูกสาวอยู่ยังว่า ถ้าอยากเด็กน้อยหิวข้าวก็ต้องรีบเฮ็ดกินแต่เช้า
เกลือแป้งนัว ปลาแดก ปลาแดกพี่น้องเอ้ย
ไม่ต้อง
โอเค เก็บภาพมาส่ำนี้ก่อนเนาะ ถ้าเบิ่งบัดใส่ไข่มดแดงพุ้นละ
ใส่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
เทไข่มดแดงลงไป เสียอย่างเดียวไข่มดแดงก็ดี มันหน่อยโพด
ใส่ในกระดกไปหมักปานนั้นเด้
มันหน่อยโพดแล้วก็มันลีบพี่น้อง ไข่บ่อยากตึงอะไร ซาลอยเพิ่นว่า ใส่หยังกระดอกกระเดียแท้ว่าซั่น มันมักปานนั้นได้ว่าซั่นนางว่า อันนั้นมันควัน มันเลยบ่อยากชัดเจนพี่น้องเอ้ย นี่เด้อ
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ
ฮ้อนๆ
ข้าวนำกัน
ข้าวสวยนำกัน
ของหมักกับใส่ผู้ใด ใส่หนังใส่อันนี้
ข้าวสวยข้าวง่ายนำกันพี่น้องเอ้ย
นี่ข้าวง่ายกว่านี้
ลงมือพี่น้องเอ้ย
ไปเด้อพี่น้อง ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง บ่สุขคน ข้าวสวย กินข้าวเช้าแล้ว ฮ้อนคักอันนี้
สวยง่ายบ่าย มาพี่น้องเอ้ย เอายับไปใส่สาวไว้
หนังเค็มเลย
สบายดีอีกรอบหนึ่ง ข้าวสิติดมือเขาโลด ก็เบิ่งคักนะ ข้าวเหนียวนี่ บ่มีน้ำมันใส่นี่ จากลูบเอาน้ำมันในผมนี่จะน้อย พี่น้องก็สิว่าสกปรก
เนาะ ว่าแล้วพี่น้อง ขอไม่เอาสกปรก แกงขี้เหล็กนี่ ครั้งแรกของปีพี่น้องก็ยังบ่ได้กินจักเทื่อ เมื่อบ้านได้ว่าจะมาแกงก็ลืม
เอาเย็นบ่ละเพิ่งนี่ คนยังสิใหญ่บ่นี่เขาติดมืออีกนะ
โอ้ย ผมไม่น้องบ่ติดมือเลยเถื่อ ติดตลอด เหนียวบ่เหนียวก็ติด
ฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ ทั้งอยากกินข้าวอีก มันก็ไปนำกันอำลำโลด กินต่อหนังเค็มแล้วมั้ย แกงปกโลด
ทุบบ่นุ่ม
ทุบให้มันนุ่มก่อนซะบ่
บ่นั้นมาแกงมันหนาคือเก่า
ข้อยบ่ฮู้
บ่ได้ว่า ไป ไป น้ำเคย เอาแล้วไปติดมือสะบัดนี่เฮ้ย เขาเคยเขาติดมือนะ เขาเหนียวแห้ง
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ขอบอก แซ่บหลาย แซ่บนำเครื่องมันครบหรือแซ่บนำคนเฮ็ดวะ
แซ่บนำคนเฮ็ด
แซ่บนำเครื่องมันครบนำ
เครื่องครบ คนเฮ็ดบ่แซ่บก็บ่แซ่บคือเก่า
แม่นบ่ มีส่วนแน่เนาะพี่น้องเนาะ เครื่องครบ คนเฮ็ดบ่แซ่บ เฮ็ดบ่เป็นมันก็บ่แซ่บ แซ่บคือเก่าที่สองคนก็ดี ไปซะบัดนี้
สงสัยสิหนาวแน่นอนเลยพี่น้องเอ้ย ว่าเบิดหนาวแล้วยังสิ
หนาวแต่เดือน 4 เพ็ง หนาวใส่บุญเฮือนหินนี่ ผาสาทเฮือนหิน บ่ฮู้ว่าบุญอันเฮือนหินกับบุญหยังพร้อมกันเนาะ
ธาตุพนม
แม่นบ่ ธาตุพนมแล้วพอแฮง
แล้วเลยบ่
แล้วแต่ธาตุโพนพุ้น
แม่นติ คือบ่เห็นออกข่าวเลย
เดือน 3 เพ็ง บุญนมัสการพระธาตุพนม พร้อมกันกับพระธาตุโพน
เสียดายเด้เนาะ บ่ได้ไป มีโอกาสได้ไปอยู่งานธาตุพนม เพิ่นบ่เปิด ถ้าเพิ่นเปิดเฮาก็ไป แต่บ้านเฮานี่ บ้านใหม่นี่ ไปธาตุพนมบ่ไกล ใกล้ ใกล้กว่าบ้านโนนหัง เสียไปเพิ่นบ่เปิด
เศรษฐกิจน่ะ ขาดรายได้หลายล้านอยู่ เศรษฐกิจฝั่งนครพนมน่ะ พระธาตุพนม
เพราะว่าบ้านเฮาไปซื้อของฝั่งนั้นมา
ขาดรายได้จากอันพ่อค้าแม่ค้าคนลาวเนาะ หลายล้านหลายสิบล้านอยู่ดอก ตั้งแต่โควิดมานี่นะ
บ้านเฮามีแต่ไปซื้อของฝั่งนั้นมาใส่นะ มาใส่มาขาย
เบิ่งเขาไปขนของนะ ก็ขนอยู่เบิดมื้อ มื้อใดตลาดนัดนะ เขาไปขนน่ะเบิดมื้อ
เฮือเนี่ยเต็มหยัดหยัดหยัด
บ่ว่าเบิดมื้อเลยนะ ตั้งแต่เขาเปิดด่านนะ ยันเขาปิดด่าน จักโมงเขาเปิด 8 โมงเช้าบ่ บาดนี้เขาปิดจักโมง 4 โมงแลงบ่ หรือ 3 โมงแลงฮะ
4 โมง
ขนอยู่เบิดมื้อบ่ได้หยุด เรือบรรทุก
เรือบรรทุก เฮืออีหยังก็ คนก็ยังบ่ได้ว่า
เรือบรรทุกคนกับของยังบ่ได้ว่า
จะมีบ่อนนั่ง
บาดนี้ งบประมาณมันสิเท่าไหร่จ้ะ กระตุ้นเศรษฐกิจกัน ลาพ่อลาแม่ลาพี่ลาน้องลาป้าลาลุงลาอาวลาอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ลาเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้ว
ยังบ่ได้อิ่มเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งมาชม
ถ้วยนี้เกลี้ยงเลย มาปิดคลิปก่อน
สบายดี สวัสดีครับผม สวัสดีครับ